15 ข้อนะครับ
เย็นกาย15เย็น
อะไร อะไร
อาจารย์สอนจบแล้วใช่ไหมอันนี้
จบแล้วถึง midterm เรียบร้อยแล้วนะครับ เราพร้อมสอบ
โอเค
midterm กันแล้วนะครับ ก็เลยจะบอกแนวข้อสอบให้นั่นเองนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เย้
ทีนี้ ข้อสอบของเรานะครับ ประกอบด้วยข้อสอบทั้งหมด 20 ข้อ 15 ข้อกา 5 ข้อเขียนนะครับ ซึ่งตัว 5 ข้อเขียนเนี่ยคือ 5 ข้อย่อยนะ 2 ข้อใหญ่ 5 ข้อย่อยนะครับ
อะไรเนี่ย
ทีนี้
เป็นไง
ไปดูเรื่องระบบเลขฐานมานะครับ
เอ้ย
ก็
มึงอย่าไปเอ๊ะ
มีพวกข้อกานะ ข้อกาก่อน จะมีตรรกยะอตรรกยะนะครับ ไปดูมาว่ามันแยกยังไงนะ ถ้านึกไอเดียไม่ออกก็นึกจากการบ้านก็ได้นะครับ ไปรื้อฟื้นการบ้านตัวเองมานะครับ ต่อมาก็ไปดู ระบบเลขฐานมานะครับ แล้วก็ไปดูสมบัติจำนวนจริงนะครับ สมบัติของจำนวนจริงก็ไปดูมา ตารางมันอยู่หน้า เดี๋ยวดูให้นะ ตารางอยู่หน้าไหนแวะ หน้าแรกๆเลยอะเดี๋ยวหาก่อน
หล่อเชียว
อ๋อเนี่ย พวกนี้แหละ ตั้งแต่หน้า 8 ถึงหน้า 12 ก็ไปดูมาได้
อันนี้สมบัติจำนวนจริงใช่ไหมอาจารย์
ใช่
โอเค8 12
อันนี้คือหน้า8ถึง12 แล้วก็เส้นจำนวนนะครับ เส้นจำนวนจะกินตั้งแต่หน้า 13 ถึง 15 นะครับ ก็ไปดูมาเนาะ แล้วก็จะมีไปดูตารางนะครับ หน้า ไหนวะ เปิดแป๊บ ขนาดคนออกยังงงเลย เนี่ยที่อาจารย์ตอบไม่ได้คือหน้าพวกนี้ตอบไม่ได้ หมายถึงอะไรจุดเล็กๆที่แบบอยู่ในตารางอะไรแบบนี้จำไม่ได้ ก็เลยได้ 90% นะ ลองตรวจเองแล้วได้สัก 13 คะแนนเต็ม 15 ไม่น่าเกลียดนะครับ ข้อเขียนเก็บเต็มนะครับ ก็เชื่อว่าพวกเราทำได้อยู่แล้วนะครับ ไปดูตารางสีฟ้าหน้า 52 นะครับอันดับแรก ไม่ใช่สิ หน้า 52 แล้วก็หน้า ไหนวะ เปิดหาก่อน หาแป๊บ
นี่ไปเลยบอก
หน้า 52 แล้วก็
เยี่ยวันขยี้ ไปเจอกู
จำไอ้ตาราง mod diff ได้ปะ บวกลบคูณหาร mod diff อะ
ได้
จานอะจำไม่ได้แล้วอ๋อนี่ไงหน้า 51 กับ
รู้
52 นะครับ เน้นตารางเอาไว้ แล้วก็มีอะไรนะ บวกลบคูณหารและคนด้วย แต่เอาเครื่องคิดเลขเข้าก็ชิวแล้วนะครับ แล้วก็มีสมมูลอ่ะสมมูลอยู่หน้าไหนแวะ จำไม่ได้อยู่ตรรกศาสตร์แหละสักหน้า สมมูลสมมูลมูล สมมูลสมมูล สมมูลหน้า67อ่ะสมมูล หมดแล้วข้อกา ถ้าถามอีกรอบหนึ่งถามเพื่อนที่จดเนี่ยแหละ เพราะอาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าบอกอะไรหน้าไหนนะครับ โอเคเรียบร้อย ข้อเขียน5ข้อนะครับเป็น2ข้อใหญ่5ข้อย่อย ทุกคนรู้จักการแปลงเลขฐานนะ ไปแปลงเลขฐานนะครับ
ไอ1001ไอ้นั่นน่ะเหรอ
ไปแปลงเลขฐานนะครับ โจทย์จะบอกว่าจงแปลงเลขจากฐานนี้ไปเป็นอีกฐานนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกอยู่นะครับเอาเครื่องคิดเลขเข้าก็ชิวแล้วนะครับสบายๆแต่ประเด็นคือจงแสดงวิธีทำนะสิ อาจารย์ให้หน้าอาจารย์ให้บรรทัดไปเยอะด้วย ให้เยอะจริงเยอะเลยอ่ะให้บรรทัดไปเยอะเลย ส่วน อ๋อโอเค ส่วนอีกข้อหนึ่งแล้วอีกข้อใหญ่ข้อหนึ่งนะครับ จะเป็นเมื่อกี้ วงจร logic นะครับ logic gate logic circuit นะครับ อีกข้อหนึ่งข้อใหญ่2ข้อย่อย เราต้องทำแบบนี้มา ต้องแสดงอันนี้ให้ด้วย แสดงอันนี้ให้ด้วยนะครับ แสดงเนี่ยทีละขั้นให้อาจารย์เห็น แค่นี้ อาจารย์ให้ input ไว้บอกโจทย์ผิดปะ ถ้าโจทย์ผิดพวกเราก็ฟรีนะครับแค่นั้นเอง ไม่ฟรีไม่ฟรี
แต่ อะไรเนี่ย นี่คืออารมณ์ตอนนี้ใช่ไหม
ก็ ถ้าโจทย์มีปัญหานะครับก็บอกกรรมการคุมสอบได้
นี่
แล้วก็อย่าลืมเอาเครื่องคิดเลขเข้าได้
ลายมือของคนที่ผัดไทย
ถ้า ครูคุมสอบอ่ะบอกว่า ไม่เอาเข้า บอกไปว่าอาจารย์หัวหน้าอาจารย์ประจำวิชาบอกให้เอาเข้าได้
ระวัง
ถ้า มันไม่รู้ว่าถ้ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่ มันห้ามเอาเข้ามาแล้ว ก็บอกไปว่าเนี่ย เดี๋ยวบอกอาจารย์ประจำวิชาได้ เดี๋ยวมาเคลียร์ แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์ให้ถ้ามันสะดวกเดี๋ยวไปเคลียร์ให้จริงๆนะครับ เพราะว่าวันจันทร์อะ ตารางสอบออกยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่ออกเหรอ
ยังไม่รู้เรื่องเลยจาน
ว้าว เราสอบวันจันทร์หน้านี่ถูกป่ะ
ฮะ
อังคารครับอังคาร
อังคาร
วันที่15วันอังคารเหรอ
อังคารครับ
ฮะ
ปีสองสอบ16จ้า
เอาเหรอ
จานดูตารางปีหนึ่งมานะเนี่ย
ว้าว ว้าวซ่าว้าวซ่า วันจันทร์หยุดเหรอ ไม่อ๋อวันจันทร์ปีสองหยุดนี่ว่าใช่ใช่ ไปอ่านหนังสือนะครับ
อย่างนี้ ขอถ่ายได้หน่อย
ก็ ไม่รู้อ่ะไปอ่านเอา
ถ่ายตูด พี่กูทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยววันแสดงว่าเดี๋ยววิชา AI จะได้กลับไปเรียน
เอาลูกพี่มึงเหรออุ้ยโมเจ
AI แล้ว
โอ้
โอ้ อยากเรียนเลขเหรอ
โมเจ จะเข้าได้ไหมน่ะ
AI มันวิชามันชิลเนาะสบายสบาย
เครื่องมันระเบิดละ
ไอแม็กไม่เหรอ
นี่เรียบร้อยครับโมโตโรล่า
ฮัลโหลโมโตโรลา
ไม่รู้อ่ะ AI ยังไงก็ต้องเหมาะกับ Windows มากกว่าอยู่แล้ว
อาจารย์ ไอ้การบ้านเนี่ยคือ
ไม่เป็นไรก็คือนู่นไง
จานมีแค่นี้ใช่ไหมจาน
มันคืออันบนเนี่ยคือ